เอาใส่แหงสัก
ฝึก
สักเป็นผู้เดียวสิพด ฮะ มึงต้องฝึกลูกน้องมึงละ ถ้าเมื่อใดมึงป่วยเรื่องไหนไผมาสับ
มีแต่เซียนเซียนเลยผู้ตัดปาล์มมาพี่น้อง
ผู้ผู้แซะใบกระแซะ
ใส่ทั้งเสียมใช้ทั้งเกี่ยวจ้า วิธีสับปาล์ม ติดน้ำชีจ้า แปลงนี้น้ำชีรอบๆ
ก็แจ้งดีแท้ว่ากล้องไหม โทรศัพท์ราคา
บักไงเลยพี่น้อง รอบหน้าแห่งจะได้หลาย รอบหน้าก็ได้หลายหลายเยอะๆ